โอเคผมก็ต้องการสวัสดีนะผมไปรุ่นทุกคนกันด้วยนะก็สำหรับวันนี้นะพี่จะอยู่ในเว็บ บี ไอ ดี Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องไหนที่อยากได้ ไอ ดี นะผมในงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่พาทุกคนรีวิวแบบนี้เลยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ที่มีคนมาแจกกันด้วยนะทุกคนก็ใครอยากได้โค้ดครับผมเดี๋ยวเตรียมรอเลยนะครับผมก็ แล้วพี่ดำสมัครก็นะทุกคนนะจะเป็น user นะผมใส่อะไรก็ได้ ให้จำได้ด้วยนะทุกคนมาได้สองจะเป็นรหัสผ่านอะไรที่สามจะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลย นะครับผมพอกดสมัครสมาชิกเรียบร้อยนะผมว่านี่จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะทุกคนเติมเงินนะผมครบสองเก้าเก้านะรับเครดิตคูณสองทันทีเลยนะทุกคน นี่ฮะแล้วอย่างตึงเนี่ยทุกคน นะฮะดูดิ โอเคครับผมแล้วก็จะมี ของต่างๆนะผมให้เราได้ดูกันนะครับทุกคนนี่ฮะก็ดูเลยครับผม ประมาณนี้นะครับผมของที่อยู่ในตรงนี้ นะครับผมก็ลองมาดูกันนะครับลองเข้ามาดูกันเด้อแล้วก็นี่ครับผมสำหรับวิธีการเติมโค้ดนะครับผมก็ไปที่เติมโค้ดเลยฮะ เอาไปดูวิธีการเติมเงินก่อนนะครับผมสำหรับวิธีการเติมเงินแล้วผมก็จะเป็นการเติมเงินแบบสองขวัญนะทุกคนใครเติมสองขวัญไม่เป็นก็สามารถไปดูคลิปใน ยูทูบนะแล้วก็นะครับผมแล้วก็ลิงก์ก็ใส่ตรงนี้นะครับแค่นั้นเองเนาะแล้วก็เติมโค้ดนะสำหรับวิธีการเติมโค้ด นะผมก็ง่ายๆนะครับผมนะ นี่ฮะก็ตรงนี้นะครับผมให้เราใส่ตามที่ได้เลยนะทุกคน B I D P A เจ็ดสี่ห้านะทุกคน แล้วกดตรวจสอบไปได้เลยครับผม นี่ฮะได้มาแปดสิบครับทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนแปดสิบมันซื้ออะไรได้บ้างครับผม นี่ฮะ อ่า เดี๋ยวเราไป อ่านี่ครับผม ไหน เอ๊ะ ก็นี่ครับผมไปทุกคนเดี๋ยว ไปดูตรงนี้เลยทุกคนเดี๋ยวพี่จะเอาเป็นอะไรดีอะทุกคน อืม มันมีสายนักแข่งกับสายไฮไลท์อะทุกคนเออมันเป็นทั้งคู่เลยอะทุกคน เอาเป็นอะไรดีครับทุกคน นี่ครับทุกคนอย่าเอาเป็นสายไฮไลท์ละกันเนาะโอเคครับผมไปกดเลยครับผม เอ้ยโอเคครับทุกคนนะเรียบร้อยแล้วก็ เฮ้ย ได้แล้วครับผมก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น ไอ ดี นะครับวดนะผมก็เชื่อม ระบบด้วยเฟซเฟซบุ๊กนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดู ในเกมอะไรดีกว่าผมว่ามันมีอะไรบ้างนะทุกคนไปดูครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้พี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยไว้ทุกคนก็นี่ครับผมเป็น ไอ ดี นะครับผม เป็น ไอ ดี อ่าสายนักแข่งนะทุกคนก็ จะมีหัวขาวนะครับผมมีผ้าปิดปาก อ่าเมริอะไรอะสักอย่างเออนะครับผม แล้วก็มีเสื้อเสื้อนักแข่งเสื้อไฮไลท์นะทุกคนแล้วก็กางเกงจะเป็นกางเกงปีกนกนะครับผมมีหมัดไฟด้วยและ ไอ ดี นี้นะผมมือปืน up level ด้วยนะครับผมนี่นะครับ อย่างตึงนะทุกคนดูดิ แล้วก็มีท่าเต้นหมู่นะครับผมก็จะเป็นท่าเต้นนี้นะทุกคนนี่ฮะ ใครอยากได้ ไอ ดีนะผมแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็ลองไปสุ่มกันดูนะทุกคนโอเคยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันฮะ ดู ตีทำ